สวัสดีค่ะ ท่านผู้ติดตามทุกท่านนะคะ วันนี้ดิฉันวัสมนและคุณนิติการและคุณนพรัตน์ก็กลับมาพบกับทุกท่านค่ะ ในวันนี้นะคะ กับรายการนะคะคุยข่าวตอนเช้ากับ VOA Thai ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจหลายเรื่องราวเลยค่ะ ที่มาบอกเล่ากัน แน่นอนว่าถึงจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับโคโรนาไวรัสกันเช่นเคยนะคะ แต่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจทั้งที่ของสหรัฐอเมริกาเอง ทั้งเรื่องเศรษฐกิจภายในของสหรัฐอเมริกา ไปจนถึงผลกระทบที่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจระหว่างประเทศค่ะ อย่างจีนกับออสเตรเลียแล้วก็เราจะมาวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องสินค้าที่น่าสนใจค่ะ ที่ ก็ขาดตลาดอีกแล้วในช่วงของการระบาดของไวรัส
อืม
นอกจากเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับเวชภัณฑ์วันนี้เราก็จะมาดูกันว่ามีสินค้าอะไรที่ขาดตลาดกันในช่วงนี้ แล้วก็อีกข่าวนึงที่เราเราจะคุยกันนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับดราม่าของการกินเนื้อค้างคาวค่ะ ที่มีการกล่าวหากันว่า
อืม
มันเป็นต้นเหตุของการระบาดของไวรัสครั้งนี้หรือเปล่า เรื่องของดราม่าของการกินค้างคาวนี้ก็ยังไม่สิ้นสุด แล้วก็วันนี้นะคะ เราจะมาตบท้ายกันด้วยเรื่องที่เหมือนจะเบาแต่ก็เป็นเรื่องที่ถ้าใครเจอเนี่ยก็น่าจะไม่ชอบกัน ก็คือเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับของการนินทาค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูกันว่าเราจะพูดคุยเรื่องอะไรกันที่เกี่ยวกับการนินทาค่ะ คุณนพรัตน์คะ วันนี้เรามาเริ่มต้นกันข่าวแรกค่ะ
ครับ
เกี่ยวกับประเทศหนึ่งที่ก็มีการอ่าที่ได้รับเสียงชื่นชมมาตลอดว่ามีการจัดการการระบาดของไวรัสที่ดีอย่างนิวซีแลนด์ค่ะ ตอนนี้นี่สถานการณ์การระบาดของที่นิวซีแลนด์เป็นยังไงบ้างคะ จำนวนของผู้ติดเชื้อเป็นยังไงบ้าง
คือจำนวนผู้ติดเชื้อต้องบอกว่าเป็นเรื่องข่าวดีของนิวซีแลนด์มากครับ เพราะว่าในวันพุธตามเวลาท้องถิ่นเนี่ยเป็นวันที่นิวซีแลนด์ประกาศว่าไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เลย ถือเป็นวันที่สี่แล้วตั้งแต่มีการผ่อนคลายมาตรการควบคุมและป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า มาตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ ซึ่ง สี่ วันใน สอง สัปดาห์เนี่ยชี้เห็นว่ารัฐบาลนิวซีแลนด์ประสบความสำเร็จอย่างมาก จากการดำเนินมาตรการ Stay at Home หรือให้ประชาชนอยู่ในแต่ในเคหสถานเป็นเวลา หนึ่ง เดือนก่อนหน้านี้ สถานการณ์โดยรวมของนิวซีแลนด์ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเริ่มกลับเป็นปกติพอสมควรนะครับ ภาคธุรกิจเช่นร้านค้าปลีก ร้านภัตตาคาร ร้านอาหารสามารถกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง แต่ว่าทุกคนยังคงปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ที่ นำเสนอและทุกคนทำมาตลอดก็คือการรักษาระยะห่างทางสังคมครับ ทางแอชลีย์ บลูมฟิลด์รัฐมนตรีสาธารณสุขของนิวซีแลนด์บอกว่า แนวโน้มดีขึ้นนี้มันชี้เห็นว่าประชาชนจะเริ่มมีความคาดหวังว่าสถานการณ์จะดีขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ ทุกคนเข้าใจได้แล้วก็หวังว่ามันจะไปอย่างนั้นต่อไปนะครับ อันนี้เป็นของนิวซีแลนด์ ส่วนข่าวดีอีกแบบหนึ่งซึ่งไม่เชิงเกี่ยวกับตัวเลขการติดเชื้อ แต่เป็นเรื่องของการดำเนินนโยบายระหว่างประเทศ กลับมาที่ยุโรปครับที่รัฐบาลออสเตรียประกาศในวันนี้ครับว่ามีแผนจะเปิดพรมแดนกับ เยอรมนีในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้หลังจากปิดมาสักพักหนึ่งเพราะว่าผู้นำของทั้งสองประเทศได้มีการพูดคุยเรื่องนี้กันเรียบร้อยแล้วส่วนที่เม็กซิโกเพื่อนบ้านของอเมริกาเรานี่สภาสาธารณสุขเปิดเผยว่าทางการตัดสินใจที่จะให้ทางอุตสาหกรรมก่อสร้างอุตสาหกรรมเหมืองและอุตสาหกรรมผลิตรถผลิตรถยนต์ถือเป็นธุรกิจที่มีความจำเป็นต่อชีวิตประจำวันหรือภาคธุรกิจแล้วแต่คำนิยามนะครับซึ่งจะทำให้ธุรกิจต่างประเทศนี้เนี่ยสามารถเปิดทำการต่อไปแม้ว่าเม็กซิโกจะมีคำสั่งล็อกดาวน์ปิดประเทศที่มีผลบังคับใช้อยู่ในช่วงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปเนาะ ท่ามกลางการระบาดของไวรัส แล้วก็ประเทศที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัส ก็ได้ ได้รับผลกระทบทุกประเทศค่ะ แต่ว่าอเมริกาที่เราอยู่กันเนี่ยค่ะ คุณนิติการ ก็เป็นประเทศที่มีผู้ติดเชื้ออันดับหนึ่งเลย ตอนนี้นี่แนวโน้มเศรษฐกิจโดยรวมนี่จะเป็นยังไงบ้างคะ จะ จะเรียกว่าซบเซาอย่างนี้ไปอีกนานหรือเปล่า
ต้องเป็นข่าวร้ายที่สุดนะคะ เพราะว่าสะท้อนไปถึงตลาดหุ้นด้วยค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดนั้นประธานระบบธนาคารกลางสหรัฐก็คือเจอโรม พาวเวลเนี่ยออกมาเตือนเลยนะคะ ว่าเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยอาจจะซึมกันไปยาวๆเลย อันนี้เป็นข้อมูลจากรอยเตอร์นะคะ โดยทางเฟดบอกว่าพยายามที่จะใช้มาตรการต่างๆที่ทางระบบธนาคารกลางมี แต่ในขณะเดียวกันก็เรียกร้องบอกว่าทางฝั่งกระทรวงการคลังเนี่ยก็ต้องใช้มาตรการอัดฉีดเข้ามาช่วยเหลือเพื่อลดผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อยู่เหมือนกัน ที่ประธานเฟดออกมาพูดเช่นนี้เนี่ยมันสอดรับกับตัวเลขเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในอเมริกาในช่วงที่ผ่านมา เพราะทั้งเรื่องของอัตราการว่างงาน จี ดี พี ประเทศ ซึ่งตอนนี้อัตราการว่างงานเนี่ยน่ากังวล เพราะว่าถือว่าเลวร้ายกว่าปี สองพันแปด วิกฤตซับไพรม์ไปแล้วนะคะ และคาดว่าน่าจะแย่ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยที่ชาวอเมริกันจะตกงาน นั่นหมายความว่าเดินไปด้วยกัน สี่ คน หนึ่ง คนจะต้องตกงานแล้วอะ ก็เป็นสถานการณ์ที่น่ากังวลทีเดียวนะคะ แล้วก็สะท้อนไปที่ตลาดหุ้นวันนี้ก็ทั้ง สาม ตลาด ดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี และ NASDAQ ก็ไปปิดตัวในแดนลบกันทั่วหน้าเลยค่ะ
ค่ะ เรื่องของการระบาดของไวรัสเนี่ยค่ะ ก็กระทบกับเศรษฐกิจภายในประเทศ แล้วก็อย่างที่ดิฉันกล่าวไปข้างต้นค่ะ ตอนนี้กระทบกับเศรษฐกิจระหว่างประเทศด้วย คุณนพรัตน์คะ ตอนนี้เหมือนได้ยินมาว่าการระบาดของไวรัสเป็นชนวนให้เกิดสงครามการค้าครั้งใหม่ขึ้นเหรอคะ
ครับ คือยังไม่ถึงกับเป็นนะครับแต่ว่ามีความกังวลว่าจะเกิดขึ้นคือสงครามการค้าระหว่างจีนกับออสเตรเลียเพราะว่าออสเตรเลียก่อนหน้านี้ออกมาตำหนิเรื่องเกี่ยวกับการระบาดของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า และมีการเรียกร้องขอแรงสนับสนุนจากนานาประเทศให้มีการทำการสอบสวนที่มาที่ไปของไวรัสนี้หลังจากเกิดการระบาดที่เมืองอู่ฮั่นมณฑลหูเป่ยในประเทศจีนเมื่อปลายปีที่ผ่านมาแล้วก็มีคนมีคนพูดถึงว่าไวรัสนี้น่าจะเกิดจากที่ตลาดสดหรือจากที่ไหนก็ตามแลบไม่มีใครยืนยันได้ออสเตรเลียมาพูดแต่พอออสเตรเลียมาพูดปุ๊บเนี่ยมันก็มีประเด็นที่ทางทูตของจีนที่ประจำออสเตรเลียออกมาพูดให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นในเชิงขู่ว่าถ้าออสเตรเลียพูดขนาดนี้ไม่แน่ทางผู้บริโภคของจีนอาจจะเลิกบริโภคผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากออสเตรเลียก็เป็นได้พูดไม่ทันขาดคำไม่นานทางการของจีนก็ออกคำสั่งว่ามีการ
อืม อืม
ระงับการนำเข้าผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์จากผู้ผลิตรายใหญ่สี่รายของออสเตรเลียซึ่งมีสัดส่วนการส่งออกไปจีนถึงหนึ่งกว่าหนึ่งในสามนะฮะไม่ให้นำเข้าช่วงนี้ ทั้งยังมีการเปิดเผยว่าจะมีแผน เรียกเก็บภาษีอัตราร้อยละแปดสิบสำหรับการนำเข้าข้าวบาเล่จากออสเตรเลียในเร็วๆนี้ด้วย ประเด็นนี้เนี่ยพอมาผูกกันทั้งนักการเมืองฝ่ายค้านออสเตรเลียและทั้งนักวิชาการเชื่อว่ามันคงผูกกันเพราะ ออสเตรเลียทำให้จีนโกรธประมาณนั้น ซึ่ง ประเด็นนี้อาจจะดูชัดแล้วแต่ กลายเป็นว่ามีรัฐมนตรีการค้าออสเตรเลียไซมอนเบอร์มิงแฮมออกมาให้สัมภาษณ์สื่อครับว่าไม่น่าหรอกอาจจะเป็นเรื่องของที่เอ่อเกี่ยวกับประเด็นอื่นมากกว่าเพราะว่าคำสัมภาษณ์ของทางการจีนก่อนหน้านี้หลังจากมีการประกาศคำสั่งนี้คือบอกว่าที่ต้องระงับการนำเข้าพวกนี้เป็นเพราะว่ามีการละเมิดกฎเกณฑ์เกี่ยวกับ มาตรการกักกันพืชและสัตว์ควอรันทีนนะฮะตามการส่งเข้านำเข้าส่งออกทั่วๆไปรวมทั้งมีเรื่องของสุขอนามัยสาธารณสุขแล้วก็การติดฉลากด้วยทำให้ต้องมีการระงับซึ่งทางรัฐมนตรีการค้าออสเตรเลียก็เรียกเรียกร้องให้กับทั้งฝ่ายเกษตรกรแล้วก็ผู้ผลิตผู้ส่งออกเนี่ยร่วมกันแก้ปัญหาให้ตรงจุดตามที่ทางจีนระบุมามากกว่าอย่าพยายามไปผูกเป็นเรื่องของการเมืองเรื่องโควิด สิบเก้า มากนัก ในความเป็นจริงแล้วจีนถือว่าเป็นคู่ค้าสำคัญมากของออสเตรเลียนะครับเป็นผู้รับสินค้าออกหลักๆส่งออกหลักของออสเตรเลียซึ่งมีทั้งเรื่องของ ผลิตภัณฑ์จากอุตสาหกรรมเหมืองแร่เรื่องการท่องเที่ยวรวมการศึกษาด้วย
อืม
ตอนนี้ก็ต้องดูกันต่อไปว่า ออสเตรเลียจะแก้ปัญหาที่ว่านี้ได้แค่ไหนแล้วจีนจะทำอะไรอีกไหมเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเกิดสงครามการค้าจริงเนี่ยเศรษฐกิจออสเตรเลียก็เหมือนเศรษฐกิจทั่วโลกครับกำลังอยู่ในสภาพย่ำแย่เพราะโควิด สิบเก้า เกษตรกรซึ่งก็เป็นหนึ่งในผู้ผลิตหลักก็จะได้รับความเดือดร้อนเข้าไปอีกครับ
ค่ะ คราวนี้เรามาเรื่องของการระบาดของไวรัสเนี่ยค่ะ คุณนิติการก็ทำให้สินค้า อ่า ที่เรียกว่าเป็นของจำเป็นหลายอย่างเนี่ยหมดไปจากสต็อก อ่า อย่างในข่าวที่เราได้พูดกันสัปดาห์ก่อนนะคะ ก็จะเป็นของอย่างเช่นสเปรย์ฆ่าเชื้อ หรือว่าอย่างทิชชู่เป็นของที่เกี่ยวกับเรื่องของความสะอาดการรักษาอนามัย แต่ว่าตอนนี้ค่ะมีสินค้าอย่างนึงค่ะที่ก็หมดไปจาก อ่า เรียกว่าหมดไปจากเชลฟ์เหมือนกันในสหรัฐอเมริกานี้เป็นสินค้าอะไรคะ มีความจำเป็นในการใช้ชีวิตมากน้อยแค่ไหน
จำเป็นหรือไม่ต้องถามชาวอเมริกันในตอนนี้กันนะคะ เพราะว่าหลายคนก็แห่ไปกักตุนแอลกอฮอล์ ไม่ใช่แอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อการบริโภคนี่แหละค่ะ ทันทีที่ทางอเมริกาประกาศให้ร้านขายแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นธุรกิจจำเป็นในช่วงโควิด ปรากฏว่าบางร้านก็ของขาดตลาดกันเลยนะคะ ซึ่งทางหน่วยงานสาธารณสุขเนี่ยไม่ปลื้มเท่าไหร่ และมองว่าอาจจะนำไปสู่ภาวะเสพติดสุราเรื้อรังได้ในอนาคตอันใกล้นะคะทีนี้ผู้จัดการร้านอันไวน์ซึ่งจำหน่ายร้านจำหน่ายไวน์และเบียร์ในเวอร์จิเนียนะคะ ก็ไม่ไกลจากกรุงวอชิงตันนี่แหละค่ะ บอกว่าชาวอเมริกันเนี่ยแห่มาซื้อแอลกอฮอล์ที่เป็นเครื่องดื่มกันเป็นจำนวนมาก แบบทั้งแบบ Delivery ไปส่งที่บ้าน หรือว่าจะมารับเอาที่ร้านก็ ทุกรูปแบบอะค่ะ คึกคักกันหมด แล้วบอกว่ายอดขายเนี่ยพุ่งสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยจากช่วงเวลาปกตินะคะ แต่ในมุมมองของผู้อำนวยการสถาบันด้านการเสพติดแอลกอฮอล์ จอร์จ คูป บอกว่าตอนนี้เนี่ยตัวเลขผู้ดื่มแอลกอฮอล์ในอเมริกาสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว และในแง่ของปริมาณการดื่มก็เพิ่มขึ้นด้วย โดยเฉพาะในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ แล้วเตือนว่าคนที่ต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน แล้วยังวิตก วิตกกังวลช่วงการระบาดของโรคเนี่ย ก็หันเหไปพึ่งพาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อให้ลืมช่วงเวลานี้ ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบกับคนที่มีภาวะติดเหล้า ซึ่งตอนนี้ในอเมริกามีอยู่ประมาณ สิบสี่ล้านห้าแสนคนเข้าไปแล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นการซ้ำเติมภาวะนี้ในอนาคตได้ โดยปัจจุบันในอเมริกาเนี่ย สี่สิบเก้า รัฐนะคะ ที่ยอมให้ร้านจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเปิดได้ในช่วงโควิดนะคะ เพียงแต่ว่ายังจำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการจำหน่ายสินค้าในช่วงการระบาดแบบนี้อยู่ค่ะ
ค่ะ จำเป็นกับร่างกายมากแค่ไหน อาจจะไม่ได้เป็นผล ไม่ได้มีผลดีกับร่างกายด้วยอย่างที่คุณธิการเล่าให้ฟัง แต่ว่าถ้าจะเรียกว่าดีต่อใจได้ไหมคะ เพราะว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาเหมือนกัน เพราะว่าที่ไทยเองก็มี ก็ ก็เกิดสิ่งนี้มาแล้ว ก็คือคนก็ไปกักตุน อ่า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์กันในช่วงที่มีมาตรการของรัฐออกมา ค่ะ คุณนพรัตน์ คราวนี้เรามากันที่อีกข่าวนึงค่ะ จากที่เราก็พูดไปตอนต้นว่ามันก็มีเรื่องของดราม่าว่ามีการกล่าวโทษกันว่าการรับประทานเนื้อค้างคาวเนี่ยคือเป็นต้นเหตุของการ
ครับ
อ่า ระบาดของไวรัสเนี่ยค่ะตอนนี้เหมือนกับว่าก็มีดราม่าเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องเลยใช่ไหมคะ
อืม
ตอนนี้มีใครคะที่ออกมาพูดแบบนี้แล้วเขาต้องรับผิดชอบยังไงคะ
ใช่ครับ เอ่อหวังว่าคุณวัสมนกับคุณเอ่อนิติการจะรู้จักนักร้องท่านนี้นะครับ ซึ่งอายุก็มากอยู่นะครับ Ryan Adams
ค่ะ
เป็นนักร้องชาวแคนาดามีชื่อมีโอเคมีเพลงโด่งดังมากมาย
รู้จัก
เพลงที่ชาวแฟนเพลงในในซีกโลกนี้รู้จักอาจจะไม่เป็นเพลงที่เรารู้จักนะฮะคนไทยรู้จักก็อย่างเช่นเพลง
อืม
Everything I Do I Do It For You เป็นซาวด์แทร็กประกอบภาพยนตร์เรื่อง Robin Hood เอ่อ Prince of Thieves ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด หรือว่าเพลง Have You Ever Really Loved a Woman จากภาพยนตร์เรื่อง Don Juan de Marco ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ที่มี Johnny Depp เป็นนักแสดงนำนะฮะ คือ Bryan Adams เนี่ยมีกำหนดที่แสดงคอนเสิร์ตเหมือนกับศิลปินทั่วไป แต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยตามกำหนดเดิมแกต้องมีคอนเสิร์ตที่ Royal Albert Hall ที่กรุงลอนดอน แกคงเหวี่ยงนะฮะ แกเลยโพสต์มาทาง Instagram ภาพตัวเองกำลังเล่นคอนเสิร์ตในอดีต แล้วก็บอกว่าจริงๆวันนี้ต้องเล่นคอนเสิร์ตนะ แต่คอนเสิร์ตต้องถูกยกเลิก แล้วก็ ประชาชนจำนวนมากต้องเจ็บป่วย แล้วก็ทั้งล้มตาย เป็นเพราะคนบางคนชอบกินเนื้อค้างคาว แล้วก็มีขายตามตลาดสดต่าง
อืม
อืม
ๆ นี่แกพูดยาวกว่านั้นรวมทั้งคำหยาบนิดหนึ่งซึ่งเราไม่สามารถแปลได้
ค่ะ
พอแกโพสต์เสร็จปุ๊บคนเห็นปุ๊บคนก็เริ่มออกมาต่อว่า ว่าเป็นการเหมือนกับชงเรื่องมาว่าจีนหรือเปล่า ชื่อของแกไบรอัน อดัมก็เลยกลายเป็น trending ใน Twitter ตั้งแต่วันอังคารเป็นต้นมา แล้วก็มีคนออกมาต่อว่ามีคนมากันแนะกันแหนว่านู่นนี่นั่นไป สิ่งที่เกิดขึ้นไบรอัน อดัมก็เหมือนทุกคนครับลบโพสต์ตัวเองทิ้งทั้ง Instagram และ Twitter ด้วย แล้วก็ออกมาขอโทษ แต่การขอโทษนี้แกก็พูดตรงๆนะครับว่าไม่มีข้อแก้ตัวใดทั้งสิ้นแกต้องการระบายอารมณ์เฉยๆเพราะว่าแกเห็นว่าเป็นเรื่องของประเด็นทารุณกรรมสัตว์ ซึ่งก็เห็นกันอยู่ว่ามีการค้าขายตามตลาดสดต่างๆ ซึ่งก็หมายถึงในภูมิภาคเอเชียหรือจีนเป็นหลักเนี่ยนะครับ แล้วก็มีการในในในทวีตของในโพสต์ของแกจะพูดถึงว่าน่าจะมาการวีแกนกันมากขึ้น
ค่ะ
ก็คืออาหารเจแบบแบบตะวันตกนะครับไม่เหมือนกับเอเชียเท่าไหร่แต่คือไม่ทานเนื้อสัตว์เลย
ค่ะ
แกบอกนี่คือจุดประสงค์ของแกก็ต้องขอโทษไปตามระเบียบ ซึ่งคอนเสิร์ตของแกที่บอกว่าจะจัดจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยทางกำหนดการเนี่ยเขาก็บอกเลื่อนไปถึงเดือนเมษายนปีหน้าแล้ว ก็นี่เป็นดราม่าหนึ่งอย่างที่คุณวัสมนพูดนะครับ
อืม
ว่าคนเราเราไม่ดีโพสต์ใส่โซเชียลมีเดียก็
ค่ะ
มันอาจจะกลับมาหาเราได้แรงเหมือนกันก็ต้องระวังกันนิดหนึ่งช่วงนี้นะครับ
อืม
ค่ะ คราวนี้มาที่ข่าวสุดท้ายค่ะ คุณธิการ อันนี้เป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับไวรัส แต่ว่าจะเป็นเรื่องที่เบาๆไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ถ้าใครโดนก็ไม่ชอบเนาะ ก็คือเป็นเรื่องของการถูกนินทา การถูกนินทาเนี่ยค่ะ ถึงมองว่าจะเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ย แต่ว่าจริงๆเขาก็มี มีเรียกว่ามีศาสตร์มีเหตุผลอยู่เบื้องหลังของการนินทาด้วยเหรอคะ รบกวนสรุปให้ฟังสั้นๆหน่อยค่ะ
ค่ะ ในเมื่อเราเนี่ยไม่สามารถหลบเลี่ยงหนีพ้นการนินทาได้ เพราะฉะนั้นเราควรทำความเข้าใจกับมันซะค่ะ ซึ่ง ซี เอ็น เอ็น ก็พยายามจะรวบรวม Take away ที่เกี่ยวข้องกับการติฉินนินทาในเชิงวิทยาศาสตร์และด้านสังคมศาสตร์นะคะ Take away ที่น่าสนใจอย่างแรกคือ ห้าสิบสอง นาทีต่อวันเป็นตัวเลขสำคัญ เพราะเป็นจำนวนเวลาที่คนทั่วไปจะใช้ซุบซิบนินทากันนะคะ ตามข้อมูลของ University of California Riverside การนินทาส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเรื่องทั่วไป แต่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในนั้นจะเป็นการวิจารณ์เชิงลบ ซึ่งเขาเรียกว่า evaluative คือการประเมินคุณค่า อย่างที่สามเนี่ยเขาบอกว่าการนินทาเชิงลบน่ะ จริงๆแล้วมีประโยชน์นะ เพราะมันสร้างการเรียนรู้ทางสังคม และเป็นแนวทางให้คนที่ถูกพูดถึงเนี่ยนำไปปรับตัวได้ แล้วก็อาจารย์ด้านจิตวิทยาบอกว่านินทามากไปไม่ดี ควรทำแต่พอประมาณ และไม่ควรที่จะรบกวนกับความสัมพันธ์ของคู่สนทนานะคะ แล้วก็มี take away คำศัพท์ที่น่าสนใจสองอย่างก็คือ water cooler talk การเมาท์มอยตรงตู้กดน้ำ และ hallway gossip คือการนินทาเมื่อพบปะกันที่ห้องโถงอาคารสำนักงานค่ะ
ค่ะ Water Cooler Talk นี่ก็คือเป็นการนินทากันเหมือนแบบถึงเวลาที่ช่วงไปพักดื่มเครื่องดื่มกินเครื่องดื่มกัน แล้วก็จับกลุ่มเม้าท์มอยกันตรงที่แทงน้ำอันนี้ไม่ทราบว่าเข้าใจถูกหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับเพราะว่า
ก็
ประมาณนั้น
เป็นสิ่งที่เราได้รับการ
ใช่
ค่ะ
อบรมมาว่าในวัฒนธรรมอเมริกาเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ เพราะว่า
ถูกต้อง
เขามีโครงสร้างของที่ทำงานแบบนั้น คือมีทางเดินโถงกลาง มีตู้กดน้ำ เป็นจุดที่คนมาพบปะกัน ก็แวะคุยนิดนึง หรือแม้กระทั่งยืนริมยืนริมทางเดินแล้วคุยคุยแล้วมีคนเดินผ่านแล้วชี้ชี้ชี้ใส่กัน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในวัฒนธรรมอเมริกัน เพราะฉะนั้นคนไทยอาจจะง่งว่าพูดอะไรอยู่
ใช
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะไทยก็ไป
ค่ะ
ดัดแปลงใช้ก็ตามวัฒนธรรมของเรานะ คืออย่านินทามากครับ
นี่สรุปแล้วก็คือเป็น
ค่ะ
take away เรื่องการนินทาที่มีประโยชน์นะ ไม่ได้เกิดโทษนะคะวันนี้
ค่ะ ก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ชุดใหม่เนาะ
ครับ
สองชุดค่ะวันนี้ ก็ขอบคุณคุณนิติการและคุณนพรัตน์นะคะ วันนี้ก็เล่าเรื่องราวที่น่าสนใจให้ฟังกันค่ะ ขอบคุณท่านผู้ติดตามเพจทุกท่านนะคะ ก็นอกจากทางเพจ Facebook ของเรานะคะ ก็สามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์ของเราค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท วี โอ เอ ไทย ดอท คอม และทาง YouTube และ Instagram ได้เช่นกันค่ะ วันนี้เราทั้งสามคนก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ กลับบ้านมาก็ถ้านอกจากล้างมือแล้ว ถ้าเป็นไปได้ก็กลับบ้านก็อาบน้ำกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ